สวัสดีค่ะ นันจากมูลนิธิ ECPAT ค่ะ โดยปกติแล้วส่วนใหญ่เวลาที่เราอยู่กับโลกออนไลน์ หรือว่าใช้โทรศัพท์มือถือ เราใช้ทำอะไรกันบ้างคะ แน่นอนว่าส่วนใหญ่ใช้สื่อออนไลน์เพื่อความบันเทิงใจ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง ฟังเพลง หรือว่าเล่นเกมออนไลน์ หรือบางคนอาจจะใช้สื่อออนไลน์ เพื่อช้อปปิ้งออนไลน์ หรือว่าค้นคว้าหาความรู้ หรือสืบค้นหาอะไรที่น่าสนใจในชีวิตของเรา ใช่ไหมคะ และคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งของโซเชียลที่ถูกคิดค้นและพัฒนาขึ้นมา ก็คือเพื่อการติดต่อสื่อสาร ติดตามและอัปเดตข่าวสารต่างๆ ซึ่งหากพูดถึงแอปพลิเคชันยอดฮิตที่ติดอันดับยอดผู้ใช้มากที่สุดของคนไทย ก็คงหนีไม่พ้น Facebook นั่นเองค่ะ ว่าแต่เคยเป็นเหมือนกันหรือเปล่าคะ แต่ก่อนเคยคิดมาตลอดว่าแค่มี password ล็อกอินเข้าไปอย่างเดียวก็ปลอดภัย และน่าจะเพียงพอแล้วล่ะ แต่เชื่อไหมว่าแค่รหัสผ่านอย่างเดียวไม่พอค่ะ เพราะหากมีเพียงแค่รหัสผ่าน โดยไม่ได้ตั้งค่าความปลอดภัย หรือตั้งค่าความเป็นส่วนตัวอะไรใน Facebook เลย โอกาสที่เราจะโดนแฮ็ก Facebook ก็เทียบเท่ากับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เหมือนข่าวตามสื่อต่างๆ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ วันนี้เลยอยากชวนทุกคนมาเรียนรู้วิธีการตั้งค่าความปลอดภัยแบบง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอน เพื่อป้องกัน Facebook ของเราให้มีความปลอดภัยกัน ถ้าอย่างนั้นลองมาตั้งค่าไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ความปลอดภัยที่หนึ่ง รับการแจ้งเตือนเมื่อมีคนเข้าสู่ระบบที่ไม่รู้จัก ขั้นตอนการทำ ไปที่แอป Facebook แล้วไปที่แท็บไอคอน สามขีด และไปที่ตั้งค่า จากนั้นไปที่การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบ รับแจ้งเตือนเมื่อมีการเข้าสู่ระบบที่ไม่รู้จัก จากนั้นเลือกช่องทางการแจ้งเตือน หลังจากตั้งค่าให้แจ้งเตือนทาง Facebook อีเมล หรือ Messenger แล้ว เมื่อมีการเข้าสู่ระบบ Facebook จากบัญชีอื่น Facebook ก็จะแจ้งเตือนตามช่องทางที่เราตั้งค่าไว้ ความปลอดภัยที่สอง การยืนยันตัวตนแบบสองชั้น ขั้นตอนการทำให้เราเข้าสู่ระบบในแอป Facebook ก่อน จากนั้นให้แตะไอคอนรายการ สามขีด แล้วไปที่การตั้งค่า แล้วก็ไปที่การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบ จากนั้นให้เราดูและเข้าไปที่การยืนยันตัวตนแบบสองชั้น จากนั้นไปที่ข้อความ เอส เอ็ม เอส ให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราลงไป จากนั้นให้เรารอ เอส เอ็ม เอส จาก Facebook ที่บอกรหัส โอ ที พี จำนวน หก หลัก และกรอกในช่องว่าง และกดเปิดใช้งาน เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้เวลามีใครพยายามล็อกอิน Facebook ในเครื่องเบราว์เซอร์ที่เราไม่เคยล็อกอินมาก่อน ก็จะมีการขอรหัสยืนยันตัวตน ที่ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส แล้วเราก็จะรู้ตัวด้วยว่ามีคนพยายามเข้าล็อกอิน Facebook ของเรานั่นเอง สังเกตหากเป็นเราเองที่เข้าเบราว์เซอร์อื่น ให้เราคลิกที่นี่คือฉัน แต่หากไม่ใช่เราที่ล็อกอินเข้า Facebook นั่นหมายความว่ามีคนเข้า Facebook หรือกำลังแฮ็กนั่นเอง แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะเราได้ตั้งค่าความปลอดภัย และรับการแจ้งเตือนไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเพียงคลิก นั่นไม่ใช่ฉัน เท่านี้ Facebook ของเราก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ นอกเหนือจากการตั้งค่าความปลอดภัยที่ได้ยกตัวอย่างไปแล้ว ก็ยังมีการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวอื่นๆ ที่จะช่วยให้เราสามารถเล่น Facebook ได้อย่างหายห่วงอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นจำกัดผู้ที่สามารถส่งคำขอเป็นเพื่อน จำกัดผู้ที่สามารถค้นหาเราผ่านข้อมูลติดต่อ หรือว่าลบแท็ก ป้องกันการถูกแท็ก กำหนดผู้ที่สามารถดูโพสต์เก่าของเราได้ กำหนดว่าใครสามารถเห็นกิจกรรมบนแอปของเรา และการตั้งค่าอื่นๆอีกมากมาย ถ้าไม่อยากถูกแฮ็ก อย่าลืมเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ทุกๆ สาม เดือนด้วยนะคะ ตั้งรหัสผ่านให้ซับซ้อน อย่าให้เดาง่ายด้วย และที่สำคัญเวลาไปใช้เครื่องสาธารณะ ล็อกอิน Facebook ที่ไหน ก็อย่าลืมล็อกเอาท์ด้วยนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อน จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของแฮกเกอร์ ด้วยความปรารถนาดีจากพวกเรามูลนิธิ ECPAT ค่ะ